ความเงียบ ความสงบ มันจะสร้างความให้กับตัวเรา คุณเคยคิดไหมว่าทำไมทุกวันนี้เราถึงเหนื่อยง่าย ทั้งที่ไม่ได้ทำงานหนักเท่าเมื่อก่อน เพราะโลกที่เราอยู่มันเต็มไปด้วยเสียงที่ดังเกินไป เสียงของโซเชียลที่บอกให้เราเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่น เสียงของผู้คนรอบข้างที่คอยตัดสินว่าเราควรเป็นใคร เสียงของความคาดหวังที่ไล่ให้เราต้องวิ่งตามโดยไม่หยุดพัก เสียงพวกนี้ดังจนบางครั้งเราลืมไปแล้วว่า เสียงของหัวใจเราแท้จริงมันพูดว่าอะไร และเมื่อเราพยายามวิ่งตามเสียงเหล่านั้น เรากลับพบว่า ต่อให้ได้ทุกอย่าง ใจเราก็ยังไม่เคยสงบเลย เรายิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งได้ก็ยิ่งว่างเปล่า ความจริงคือ ความสุขที่แท้จริงไม่เคยซ่อนอยู่ในเสียงดังภายนอกเลย แต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด สิ่งที่หลายคนกลัว แต่กลับมีพลังยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือความเงียบ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่ที่ทำให้เราได้หายใจ ได้หยุด และได้ฟังเสียงในใจของเราเอง ความเงียบไม่ใช่ความเหงา แต่มันคือเพื่อนแท้ที่จะอยู่กับเราเสมอ เวลาที่โลกภายนอกไม่เข้าใจเรา และเมื่อเราได้สัมผัสความสงบที่เกิดจากความเงียบ เราจะเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ต้องการเสียงปรบมือจากใครเลย หนึ่ง ความเงียบไม่ใช่ความเหงา คุณเคยรู้สึกไหม อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่ใจยังว่างเปล่า มีงานดี เงินดี มีเพื่อนฝูง แต่กลับรู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจ นี่ไม่ใช่แค่ความเหงา นี่คือเสียงวุ่นวายในใจที่ไม่เคยหยุดถามคำถามเดียวกันตลอดเวลา ฉันดีพอไหม ฉันกำลังวิ่งตามอะไรอยู่ จริงๆ แล้วฉันต้องการอะไร ชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อเรียกง่ายๆว่าภูมิ ภูมิประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น แต่ภายในเขารู้สึกเหนื่อยล้า เหมือนวิ่งในวงล้อไม่หยุด เสียงแจ้งเตือนมือถือ เสียงประชุม เสียงสังคม มันทำให้เขาไม่เคยได้ยินเสียงตัวเอง แล้ววันหนึ่ง ภูมิตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยทำ เขาปิดมือถือ นั่งอยู่เงียบๆคนเดียว ครั้งแรกเขารู้สึกอึดอัด เพราะเงียบหมายถึงต้องเผชิญตัวเอง แต่ไม่นานเขาเริ่มได้ยินเสียงที่เคยถูกกลบ เสียงของความคิด ความรู้สึก และความปรารถนาที่แท้จริง ภูมิเริ่มสังเกต สิ่งที่เขาตามหามานาน ไม่ใช่คำชม ไม่ใช่รางวัล หรือเสียงปรบมือ สิ่งที่เขาต้องการคือความสงบที่ใจได้ฟังตัวเอง เขาเริ่มเดินคนเดียวในสวนสาธารณะ ฟังเสียงลม ใบไม้ไหว บางวันนั่งริมระเบียงจิบชาเงียบๆ บางวันปิดโลกภายนอกหนึ่งชั่วโมง และทุกครั้งที่อยู่ในความเงียบ ใจของเขาก็เต้นขึ้นอย่างช้าๆ ความเงียบไม่ใช่ความเหงา มันคือพื้นที่ให้เราได้คุยกับตัวเอง ได้ฟังเสียงในใจที่เรามักจะเพิกเฉย และในความเงียบเราได้เห็นความจริงบางอย่างที่เสียงดังรอบตัวไม่เคยบอก ลองนึกตาม คุณอยู่ในห้องเงียบๆ ไม่มีแจ้งเตือน ไม่มีเสียงผู้คน มีเพียงตัวคุณและเสียงใจตัวเอง สิ่งแรกที่คุณจะได้ยินอาจเป็นความกลัว ความกลัวที่จะยอมรับตัวเอง แต่หลังจากผ่านความกลัว คุณจะพบ ความสงบ ความสงบที่แท้จริง และความสุขที่ไม่ต้องอาศัยเสียงปรบมือจากใคร บางครั้งการอยู่คนเดียวไม่ใช่ความเหงา แต่คือการได้พบความสงบแท้จริง เสียงที่ดังที่สุดในชีวิตเราไม่ใช่เสียงจากข้างนอก แต่คือเสียงในใจที่เราไม่เคยฟัง ภูมิเรียนรู้ว่าไม่ต้องวิ่งตามโลก ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา เพียงแค่หยุด อยู่กับความเงียบ ฟังตัวเอง ความสุขก็มาเองแบบไม่คาดคิด และนี่คือสิ่งที่ทุกคนพลาดไป เรากลัวความเงียบเพราะกลัวเผชิญตัวเอง แต่จริงๆ แล้ว ความเงียบคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา เพราะมันสอนให้เรารู้จักตัวเอง สอนให้เราเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่เสียงใครปรบมือ แต่มันอยู่ที่ความสงบของใจที่เราเพิ่งค้นพบ ขอต่อมา การตีความความเงียบและความสงบ หลายคนมักเข้าใจผิด คิดว่าความเงียบเข้ากับความเหงา คิดว่าคนอยู่คนเดียวเท่ากับโดดเดี่ยว แต่จริงๆ แล้ว ความเงียบคือพื้นที่ให้เราได้คุยกับตัวเอง ลองจินตนาการ คุณอยู่ในห้องเงียบๆ ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีแจ้งเตือน ไม่มีใครมาบังคับ มีเพียงคุณและเสียงใจตัวเอง คุณเริ่มสังเกตตัวเอง คุณฟังความคิดที่แท้จริง ฟังความรู้สึกที่เคยถูกกลบ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสงบที่แท้จริง ความสงบไม่ใช่เรื่องเล็ก มันไม่ใช่แค่ความเงียบภายนอก แต่คือการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ปล่อยวางความคาดหวังจากสังคม ปล่อยวางเสียงวิจารณ์จากคนอื่น และปล่อยวางเสียงวุ่นวายในใจบางส่วน เมื่อทำได้ใจจะสงบและความสุขก็เกิดขึ้นเอง ตัวอย่างชีวิตจริง คนวัยทำงานมักเจอความเครียดจากงานและสังคม แต่เมื่อลองหยุดสักสิบนาที ปิดมือถือ เดินในสวน กลับรู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลัง ไม่ต้องแก้ปัญหาอะไรตอนนั้น แค่ฟังตัวเองก็เติมเต็มใจได้มากกว่าการวิ่งทำงานทั้งวัน Gen Z ถูกโซเชียลเปรียบเทียบไม่หยุด แต่การอยู่เงียบๆ อ่านหนังสือ หรือฟังเพลงเพียงลำพังทำให้พวกเขาได้อิสระจากการเปรียบเทียบ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ยอดไลค์หรือความเห็นของคนอื่น แต่มันอยู่ที่ใจที่สงบและพอใจในตัวเอง คนที่ทุกข์หรือเศร้า เมื่อเผชิญกับความเจ็บปวด การอยู่เงียบเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที ฟังเสียงใจตัวเองทำให้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ความทุกข์ไม่หายไปทันที แต่ใจเริ่มสงบ และเมื่อใจสงบ เราสามารถเห็นทางออกจากความทุกข์ได้ คนที่ชอบอยู่คนเดียว บางคนคิดว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครเข้าใจ แต่ความเงียบคือโลกที่แท้จริงของเขา ไม่มีใครมากวนใจ ไม่มีใครกำหนดว่าเขาต้องทำอะไร และนี่แหละความสุขที่ไม่ต้องพึ่งใคร เทคนิคเล็กๆ ที่ทำให้เข้าถึงความสงบ ปิดมือถือก่อนนอน เพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ให้ความเงียบค่อยๆ เติมเต็มใจ เดินเล่นเงียบๆ สิบ นาที ฟังเสียงลม ใบไม้ เสียงก้าวเท้าของตัวเอง ใช้เวลามีไทม์อ่านหนังสือ ฟังเพลง วาดรูป เขียนบันทึก กิจกรรมเล็กๆ แต่กลับทำให้ใจสงบได้มากกว่าที่คิด และสิ่งสำคัญไม่ต้องหาความสุขจากข้างนอกเสมอไป บางทีมันอยู่ในความเงียบที่เราเคยมองข้ามมาตลอด ความเงียบคือกระจกที่สะท้อนความจริงในใจ และความสงบคือคำตอบของมัน คนที่เข้าใจคุณค่าของความเงียบ คือคนที่ค้นพบความสุขที่ไม่ต้องอธิบาย สรุปสาระสำคัญ ความเงียบไม่เท่ากับความเหงา ความเงียบเท่ากับพื้นที่ให้คุยกับตัวเอง ความสงบเท่ากับการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ความสุขแท้จริงอยู่ที่ใจสงบ ไม่ต้องอาศัยเสียงปรบมือจากใคร ลองทำตามแบบง่ายๆ วันละ สิบถึงสิบห้า นาที และคุณจะพบว่าสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่าความเงียบ มันมีพลังมากกว่าที่คุณเคยคิด และการอยู่คนเดียวโคตรมีความสุข เพราะชีวิตไม่วุ่นวาย บางคนอาจคิดว่าอยู่คนเดียวเท่ากับโดดเดี่ยว แต่จริงๆ แล้วมันคือความสุขแบบลับๆ ที่โลกไม่เข้าใจ ลองคิดตาม คุณตื่นเช้ามา ไม่มีเสียงคนเรียก ไม่มีข้อความรบกวน ไม่มีใครมาบังคับให้ทำตามตารางชีวิตใคร คุณสามารถเลือกทำสิ่งที่อยากทำ กินข้าวแบบที่ตัวเองชอบ ฟังเพลงหรืออ่านหนังสือที่ตัวเองอยากฟัง นี่คืออิสระที่แท้จริง การอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าไม่มีใครเข้าใจเรา แต่เป็นช่วงเวลาที่เราได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่ ไม่ต้องแต่งหน้ากากทางสังคม ไม่ต้องแกล้งเข้ากับใคร ไม่ต้องวิ่งตามความคาดหวังของโลก ตัวอย่างชีวิตจริง ชายหนุ่มที่ทำงานในเมืองใหญ่ เขารู้สึกเหนื่อยจากความวุ่นวายทุกวัน แต่พอได้อยู่คนเดียว ได้เดินเล่นในสวนสาธารณะ ได้ฟังเสียงลมใบไม้ไหว ใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่ไม่ต้องบอกใคร คนที่ชอบอยู่คนเดียวจะเข้าใจว่าความสุขไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับใคร เราสามารถเติมเต็มตัวเอง เพราะในความเงียบเราจะได้ฟังตัวเอง ได้ตัดสินใจตามใจตัวเอง และรู้สึกพอใจในชีวิตแบบเรียบง่าย ข้อดีอีกอย่างของการอยู่คนเดียว คือชีวิตไม่วุ่นวาย ไม่ต้องแก้ปัญหาของใคร ไม่ต้องรับผิดชอบความคาดหวังของคนอื่น เราแค่โฟกัสที่ตัวเอง และนั่นคือวิธีที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ใจสงบขึ้น และความสุขเกิดขึ้นเอง กิจกรรมง่ายๆสำหรับคนชอบอยู่คนเดียว ทำมีทำ อ่านหนังสือ ฟังเพลง วาดรูป เดินเล่นเงียบๆ นั่งสมาธิฟังเสียงใจตัวเอง และที่สำคัญ การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงขาดเพื่อนหรือสังคม แต่คือการเติมเต็มใจตัวเองให้สมบูรณ์ เพื่อเวลาที่เราอยู่กับใคร เราจะเข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น บางครั้งการอยู่คนเดียวคือความสุขที่โลกไม่เข้าใจ แต่ใจเราเต็มได้มากที่สุด ข้อคิดและการนำไปใช้จริง หลายคนคิดว่าความเงียบเป็นเรื่องเล็ก หรือบางคนกลัวการอยู่คนเดียว เพราะคิดว่าเหงา แต่จริงๆ แล้ว ความเงียบคือพลัง เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราได้หยุด ฟัง และเข้าใจตัวเอง ลองมาดูวิธีเล็กๆ ที่ทำให้เราสัมผัสความสงบได้จริง เพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที คุณจะได้เจอความเงียบที่แท้จริง ไม่มีเสียงแจ้งเตือน ไม่มีข้อความ ไม่มีโซเชียล แค่คุณและเสียงใจตัวเอง ลองถามตัวเอง คืนนี้ฉันต้องการอะไรจริงๆ แค่นี้คุณจะรู้สึกเบาและสงบขึ้นทันที ไม่ต้องคิดเรื่องงาน ไม่ต้องคิดเรื่องชีวิต ฟังเสียงลม เสียงใบไม้ เสียงก้าวเท้าของตัวเอง การเดินเพียง สิบห้า นาที สามารถเติมพลังให้ใจได้มากกว่าการนอนพักชั่วโมงหลาย ๆ ชั่วโมง เพราะเราได้เชื่อมต่อกับตัวเองจริง ๆ อ่านหนังสือ ฟังเพลง วาดรูป เขียนบันทึก สิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้ไม่ต้องใช้คนอื่น แต่กลับทำให้ใจสงบและพอใจ เราจะเริ่มเห็นชัดว่า ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่เกิดจากใจเราเอง ความเงียบไม่ได้แปลว่าโดดเดี่ยว ความสงบไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก ความสุขแท้จริงเกิดจากการฟังตัวเอง บางทีเราไม่ต้องวิ่งตามใคร ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อสังคม เพียงแค่หยุดอยู่กับความเงียบและฟังเสียงตัวเอง คนที่เข้าใจคุณค่าของความเงียบ คือคนที่ค้นพบความสุขที่ไม่ต้องอธิบาย การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความเหงา แต่คือการได้พบความสงบแท้จริง เริ่มวันละ สิบถึงสิบห้า นาที ไม่ต้องยาวมาก แต่ทำทุกวัน ตั้งเวลาให้ตัวเอง ปิดมือถือ ปิดโลกภายนอก เพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน สังเกตใจตัวเอง ฟังว่าตัวเองคิดอะไร รู้สึกอย่างไร บางทีคำตอบที่คุณตามหามานานอยู่ตรงนั้นแล้ว ความเงียบคือพื้นที่ที่ทุกคนสามารถใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงาน วัยเรียน หรือคนที่ชอบอยู่คนเดียว เพราะในความเงียบเราได้พบตัวเอง ได้ฝึกใจให้สงบ และได้เห็นว่าความสุขแท้จริงไม่ต้องพึ่งใครเลย แชร์สรุปแทงใจผู้ฟัง ลองจินตนาการ คุณนั่งอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆ ไม่มีเสียงรบกวน มีเพียงเสียงใจตัวเอง คุณเริ่มได้ยินสิ่งที่คุณไม่เคยฟัง เริ่มเห็นความคิดที่ซ่อนอยู่ เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น และในความสงบนี้ คุณพบความสุขแบบไม่ต้องอธิบาย คุณไม่ต้องวิ่งตามเสียงสังคม ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใคร เพียงแค่หยุดอยู่กับความเงียบและฟังใจตัวเอง ความเงียบคือพื้นที่ที่ทุกคนสามารถใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงาน วัยเรียน หรือคนที่ชอบอยู่คนเดียว เพราะในความเงียบเราได้พบตัวเอง ได้ฝึกใจให้สงบ และได้เห็นว่าความสุขแท้จริงไม่ต้องพึ่งใครเลย สรุปแทงใจผู้ฟัง ลองจินตนาการ คุณนั่งอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆ ไม่มีเสียงรบกวน มีเพียงเสียงใจตัวเอง คุณเริ่มได้ยินสิ่งที่คุณไม่เคยฟัง เริ่มเห็นความคิดที่ซ่อนอยู่ เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น และในความสงบนี้ คุณพบความสุขแบบไม่ต้องอธิบาย คุณไม่ต้องวิ่งตามเสียงสังคม ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใคร เพียงแค่หยุดอยู่กับความเงียบและฟังใจตัวเอง ความเงียบคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา และความสงบคือความสุขที่ไม่ต้องซื้อหา บางครั้งสิ่งที่เราตามหามานานอยู่ในความเงียบที่เราเคยมองข้ามมาตลอด
คุณเคยรู้สึกไหม มีทุกอย่างแต่ใจยังไม่สงบ มีงานดี เงินดี เพื่อนฝูงครอบครัว แต่พอกลับมานั่งคนเดียว กลับว่างเปล่า เสียงแจ้งเตือน เสียงประชุม เสียงสังคม ทำให้เราแทบไม่ได้ฟังตัวเอง และบางครั้ง เสียงที่ดังที่สุดไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่เป็นเสียงวุ่นวายในใจที่ถามซ้ำว่า ฉันดีพอไหม ฉันกำลังวิ่งตามอะไรอยู่ นี่คือจุดที่หลายคนพลาด เรากลัวความเงียบ เพราะกลัวเผชิญหน้าตัวเอง แต่ความเงียบไม่ใช่ความเหงา มันคือพื้นที่ให้เราได้คุยกับตัวเอง ฟังเสียงใจและเข้าใจตัวเอง เรื่องราวของชายหนุ่มชื่อภูมิ แสดงให้เห็นชัดเจน ภูมิประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น แต่กลับเหนื่อยล้า จนวันหนึ่ง เขาตัดสินใจปิดมือถือนั่งเงียบๆ ฟังเสียงตัวเอง ฟังความคิดและความรู้สึก สิ่งที่เขาตามหามานาน ไม่ได้อยู่ในคำชม ไม่ได้อยู่ในความสำเร็จ แต่มันอยู่ในความสงบที่ใจได้ฟังตัวเอง ความเงียบสร้างความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การปิดเสียงภายนอก แต่คือการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ปล่อยวางเสียงวิจารณ์จากคนอื่น และปล่อยวางเสียงวุ่นวายในใจบางส่วน ความสงบนี้เหมาะกับทุกกลุ่มคน คนวัยทำงาน พักจากความเครียดและความวุ่นวาย Gen Z ได้อิสระจากการเปรียบเทียบบนโซเชียล คนทุกข์เป็นยาที่ช่วยให้ใจเยียวยา คนที่ชอบอยู่คนเดียว โลกที่แท้จริงของเขาคือความเงียบและพอใจในตัวเอง วิธีเริ่มง่ายๆ ปิดมือถือก่อนนอน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เดินเล่นเงียบๆ สิบ นาที ทำกิจกรรมมีไทม์ เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง วาดรูป หรือเขียนบันทึก และสิ่งสำคัญไม่ต้องหาความสุขจากข้างนอกเสมอไป บางทีสิ่งที่คุณตามหามานาน อยู่ในความเงียบที่คุณหลงลืมมาตลอด บางครั้งการอยู่คนเดียวไม่ใช่ความเหงา แต่คือการได้พบความสงบแท้จริง เสียงที่ดังที่สุดไม่ใช่เสียงจากข้างนอก แต่คือเสียงในใจที่คุณไม่เคยฟัง ความเงียบคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา และความสงบคือความสุขที่ไม่ต้องซื้อหา สรุปแล้ว podcast นี้อยากสื่อว่า ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งรอบตัว แต่เกิดจากใจสงบ และความเงียบคือกุญแจสำคัญที่จะพาเราไปถึงจุดนั้น เพราะเมื่อเราฟังตัวเอง เราเข้าใจตัวเอง และสุดท้ายเราพบความสุขที่ไม่ต้องอธิบายใคร